สวัสดีครับผมแอดมินแบงค์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสิบอันดับราคาพระเครื่องนะครับรายการที่จะรวบรวมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับราคาพระเครื่องในปัจจุบันมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับเข้าสู่ อี พี ที่แปดสิบนะครับ อี พี นี้เราขอนำเสนอพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับจะมีพระพิมพ์ไหนบ้างไปติดตามชมกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม เอ วัดใหม่อมตรสปีสองห้าศูนย์เก้าเนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม บี วัดใหม่อมตรสปีสองห้าศูนย์เก้าเนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นเช่นกันครับ รายการต่อไปครับพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม ซี ออกวัดใหม่อมตรสปีสองห้าศูนย์เก้าเนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายใหญ่วัดใหม่อมตรสปีสองห้าศูนย์เก้าเนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นปลายครับ รายการต่อไปครับพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่หูจุดวัดใหม่อมตรสปีสองห้าศูนย์เก้าเนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์คะแนนวัดใหม่อมตรสปีสองห้าศูนย์เก้าเนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เกศบัวตูมวัดใหม่อมตรสปีสองห้าศูนย์เก้าเนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์อกคุดเศียรบาทวัดใหม่อมตรสปีสองห้าศูนย์เก้าเนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์จันลอยวัดใหม่อมตรสปีสองห้าศูนย์เก้าเนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์สายญาติวัดใหม่อมตรสปีสองห้าศูนย์เก้าเนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นเช่นกันครับ ก่อนจากกันไปนะครับต้องบอกว่าพระเครื่องเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีราคากลางนะครับราคาทุกอย่างขึ้นอยู่กับความพอใจทั้งสองฝ่าย อาจมีข้อมูลผิดถูกยังไงกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้พระเครื่องรุ่นไหนเนื้ออะไรราคาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานรวบรวมข้อมูลแล้วทำการรีเสิร์ชข้อมูลมาตอบให้เพื่อนๆนะครับ วันนี้ผม ADBANK ต้องขอจากลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ